MD เป็นใครทำไมต้องมีเนาะหลายคนเวลาที่เราทำธุรกิจนะครับ ก็มาถามผมอยู่เสมอว่าพี่นันในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยหรือบางคนตั้งตำแหน่งตัวเองว่าเป็น MD เนี่ยเราควรมีบทบาทหน้าที่อย่างไร ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ เพราะวันนี้คนที่เป็น MD ในระดับ SME ครับ สิ่งที่ผมถามและผมเห็นอยู่เสมอๆครับ เวลาที่ผมเข้าไปในองค์กรครับ ผมมักจะถามคำถามแรกๆว่าใครทำหน้าที่อะไร และพอมาถึงคนที่เป็น MD ครับ ถามว่าหน้าที่ของพี่ทำอะไรครับ ส่วนใหญ่80%ครับ จะบอกว่าทั้งหมดเลย ผมเป็นคนทำครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ วันนี้หน้าที่ของคนที่เป็น MD ครับ หน้าที่ของเราคือในการหาโอกาสใหม่ๆ สร้าง connection ใหม่ๆ ในองค์กร เพื่อทำให้องค์กรมันมีการเติบโต หรือในการมองหาว่าเราจะพัฒนาศักยภาพของคนที่เป็นทีมงานของเราได้ยังไง แต่คำถามคือแล้วทำไม MD ในประเทศไทยถึงไม่ได้มีโอกาสทำหน้าที่นี้ หรือว่าทำหน้าที่นี้น้อยมากๆ เพราะวันนี้คนข้างล่างของเราครับ คนข้างล่างของเขาในระดับ leader ในระดับหัวหน้า เขายังไม่เป็นผู้นำที่แท้จริงครับ เขายังต้องลงไปจัดการ ช่วยงานขาย จัดการช่วยงานการตลาด จัดการลงไปทำเรื่องการเงินเอง จัดการเรื่องการผลิตหรือว่า service ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่เป็น MD ครับต้องลงมาทำหน้าที่อย่างนี้ในระดับล่างๆบ่อยๆ แน่นอนครับ พี่ๆว่ามีโอกาสทำหน้าที่ของคนที่เป็น MD นะครับ ไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเองอาจจะต้องกลับมาถามเราว่า วันนี้เราอยู่ในองค์กรอยู่ในระดับบริหาร เราทำหน้าที่อะไร แล้วหน้าที่ของเราเราได้ทำตามหน้าที่ของเราไหม เราเข้าใจบทบาทหน้าที่ของเราไหม เพราะถ้าวันนี้คนเป็น MD ลงไปเล่นในระดับล่าง ผมอยากจะบอกว่าคุณไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่ของ MD ครับ